เดี๋ยวเราพาไปชมครับสำหรับ D-Max ข้าวหลามตัดคันนี้นะครับว่าสวยงามแค่ไหนแล้วก็ลูกค้ามาไกลจากจังหวัดอะไรไปเดี๋ยวพาไปชมกันครับ
ครับ ใช่ไป
ก็ตอนนี้ผมอยู่อูซี่จา Body Shop อยู่ที่อูซี่จา Body Shop อยู่ที่อูซี่จา Body Shop ก็อูซี่จา Body Shop ปังเลย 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 ดูไหนคงอยู่ดูไหน คนรักสิ่งนี้เป็นร้อยเราเรา
คันนี้มันหล่อ
หล่อไหม
หล่อจริงๆนะ
ทรงดีไหม
คือคือปกติเนี่ยเราจะมาจับแต่ โตโยต้าแต่วันนี้นี่
อือฮึ
เห็น D-Max คันนี้เขาเรียกว่า ข้าวหลามตัดเหรอ
ใช่
อ๋อรุ่นนี้เขาเรียกข้าวหลามตัดใช่ไหม
ใช่เป็นข้าวหลามตัดครับ
อืม
ทำสีใหม่
ครับ
อ่าแล้วก็ เปลี่ยนชุดช่วงล่างใหม่
อ่า
อ่าตามสไตล์ที่เราทำทุกๆคันแต่คันนี้อาจจะเป็น
ครับ
ปกติเราเห็นเป็นไทเกอร์แต่อันนี้เป็น
ครับ
D-Max
อืมแต่จริงๆต้องบอกนะครับว่าใน
อืมมา
step ที่เราทำของคันนี้เนี่ย
ครับ
ในเรื่องงานสีเนี่ยลูกค้าเลือกใช้มาเป็น
อ่ะ
stage หนึ่ง
ใช่ครับ
นะครับและมีการทำสีรอบคัน
ทำสีใหม่อืม
นะครับทำสีรอบคันแล้วก็ มีการเปลี่ยนอะไรอย่างเช่นไฟหน้า
ครับ ไฟหน้าใช่
ใช่ไหมครับอุปกรณ์ที่เป็นส่วนควบที่แบบใหม่ๆเลย
ใช่ที่ทำให้ดูรถดูดีขึ้นดูใหม่ขึ้นอ่าเป็นอะไรไปไม่ได้ต้องไฟหน้าต้องใหม่
อ่า ใช่ครับมีชุดไฟหน้านะครับก็จะมีชุด คิ้วรีดน้ำ
ครับ
ที่เบิกใหม่นะครับชุดบันไดใส่ใหม่
ใช่ อืมบันได ครับ
สติกเกอร์รายละเอียดของรถเนี่ยมันต้องครบ
อ่า ใช่ครับใช่ใช่ใช่
นะครับ พวกนี้ก็ลายใหม่คิ้วยางกระจกหน้า
อ่า อ่า
ก็เปลี่ยนใหม่เหมือนกัน
ใช่แล้วก็พวกเอ่ออุปกรณ์ที่เราใช้งานบ่อยๆ
อืม
พวงมาลัย
ใช
เปลี่ยนให่ม่นะ
พวงมาลัยก็เปลี่ยนนะครับแล้วก็
อ่า
ด้านหลังเนี่ย
ครับ
จริงๆนะครับเสน่ห์ของของการใช้รถกระบะเนี่ยถ้าแม็กไลเนอร์คุณสวยเมื่อไหร่เนี่ย
อือฮึ
รถคุณจะ
ดูไม่โทรม
ดูไม่โทรม
อืม
คันนี้ลูกค้าก็มี concept บอกว่าอยากเปลี่ยนแม็กไลเนอร์ด้วยเนี้ยแหละก็เลยบอกว่าลูกค้าคันนี้ค่อนข้างจะชอบรายละเอียดนะครับ
ครับ อ่า
อ่าไปถึงในชุดช่วงล่างดีกว่าคันนี้ทำอะไรบ้าง
อ่า ช่วงล่างคันนี้ก็เป็น step ยกแหละ
ครับ
อ่าโดยการใส่ชุดโช้ค
อืม
อ่าเป็น Profender เป็นระบบ monotube
อ๋อ
อ่า
อ่าอ่า
ก็สี่ต้นเลยนะครับแล้วก็ยกสูงขึ้นมา
ครับครับ
อืม
อืมแล้วก็ชุดล้อยางอะครับ
ล้อยางคันนี้ก็อัปเกรดใหม่นะ
ครับ
อ่าเป็นสองหกห้า
อ่า
เจ็ดห้า สิบหก
ครับ
อ่าเป็น บี เอฟ เค โอสาม
อ่า
อ่าแล้วก็จัดชุดล้อแม็กเป็นลายเบนเล่
อ่า ครับ
อ่างานคาวครับ
โอ้โห
อืม
ผมว่าเนียนเลยนะเพราะว่าตัวนี้ได้ออกอารมณ์แบบเทาดำด้วยแล้วเงา
เนียน ใช่ ดูแล้วมันสีนี้รถสีนี้แม็กสีนี้ดูแล้วมันรู้สึกมันเข้ากันดีมาก
อืม ผมว่าถ้าถ้าเป็นไทเกอร์ก็เรียกว่าทรงพิมพ์นิยมอีกอะนะฮะ
อ่าใช่
ใน D-Max นี่ผมใช้คำว่าพิมพ์นิยมได้เลยล่ะ
ใช่ แต่ที่เรา test ขับมาแล้วรู้สึกว่ายกนิ้วให้เลย
อืม
ขับดีจริง
ต้องขอขอบคุณสถานที่นะครับ
ครับ
ที่นี่ก็จะเป็นอีกหนึ่งสถานที่
ใช่
เป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ดีกว่าครับ
อ่า
เอ่อเป็นเขาเรียกว่าเป็นเจ้าของดูบัวเหมือนกัน
ครับ
นะครับ เป็นที่สถานที่เปิดใหม่
ใช่
อาจจะเป็นแนวแบบเอ่อสวนสัตว์
อือฮึ
นะครับ มีฟาร์ม
มีที่เห็นเห็นนี่คือมีสวนสัตว์แล้วล่ะ
ใช่ มีสวนสัตว์
อ่า
มีฟาร์ม มีห้องจัดเลี้ยง
มีอ่าห้องจัดเลี้ยงมีอาจจะมีร้านกาแฟนั่งชิลๆมีบรรยากาศ
โอ้โหมี ใช่ หลาย ๆอย่างเลย
บรรยากาศเขาเรียกว่าคลายเครียดได้เลยนะเนี่ยดูแล้วอืม
อ่าพักผ่อนนะครับ ก็เป็นแลนด์มาร์คอีกหนึ่งที่ในสำหรับชาวบางเลน
ครับ ครับ
นะครับ แล้วก็รองรับคนทุกสถานที่เลยแล้วกัน
ใช่
นะครับ ต้องขอขอบคุณเจ้าของสถานที่ด้วยดูบัวคาเฟ่ครับวันนี้ขอบคุณมากครับ
ครับ ขอบคุณครับ
ก็คันนี้นะครับเจ้าของรถคุณบูมนะครับเดินทางไกลมาจากชุมพร
ครับ
แล้วก็ด้วยความไว้วางใจให้เราจัดทุก
ครับ
step แบบนี้นะครับ
อ่า ใช่ครับ
ก็ต้อง
เดี๋ยว
ขอขอบคุณนะครับขอขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับ
ครับขอบคุณครับ
และเดี๋ยววันพรุ่งนี้
ลูกค้าจะมารับรถละ
อ่าเราก็มีบริการส่งรถถึงทางรถไฟเลย
อืม ใช่ครับ โอ้โห ส่งไกลด้วย
ใช่ มีการส่งถึงสถานีรถไฟแล้วก็
ลูกค้านั่งรถไฟมาด้วยอืม
ลูกค้าก็จะบอกว่าเที่ยวกลับไปเรื่อยๆ
อ่า
อ่า เป็นอีกหนึ่งความไว้วางใจจากลูกค้านะครับ
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
ต้องบอกว่าใครที่สนใจนะครับในการทำรถ ผมใช้คำว่า restore แล้วกัน
อ่า
นะครับ restore ใน step แบบนี้นะครับผมเปลี่ยนรุ่นให้ดูแล้วว่าดี
ใช่ครับ อ่าในในการทำรถ restore เนี่ยมันไม่ใช่ไม่ไม่จริงๆนะไม่จำเป็นต้องแบบทั้งคันก็ได้
อ่า ใช่ครับ
หรือจะเป็นแบบสไตล์แบบนี้ก็ได้อ่า หรือจะเป็นแบบไหนลองทักมาคุยกัน
อืม นะครับ ก็วันนี้นะครับในการ restore D-Max คันนี้ข้าวหลามตัด
ครับ ครับ
จบสมบูรณ์แบบนะครับ ใครใครที่เป็นคอ D-Max นะครับ ฝากคันนี้ไว้อีกหนึ่งคันแล้วกัน
อ่า เป็นแนวทาง
นะครับ วันนี้ใครสนใจนะครับ เบอร์โทรติดต่อผมนะครับ ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง สี่ สี่ หนึ่ง เก้า เก้า หนึ่ง ครับ
ครับ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า หนึ่ง ห้า หก ห้า สี่ ห้า ครับ
ฝากกดติดตามในช่องเพจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
Body Shop Body Shop Body Shop.